ทุกคนคือเมื่อกี้ลองติดขนตาแม่เหล็ก เฮ้ยเพิ่งติดได้สำเร็จครั้งแรกอุ้ยมันสวยมากอะ ถ้าติดเป็นแล้วมันสวยแล้วมันไม่เคืองตาด้วยนะ ติดแล้วแบบ โอ้ยเหมือนไปต่อขนตามาเลยอะแล้วแบบสบายตามากไม่เคืองเลยแต่กว่าจะติดได้นี่คือแบบ ก็ต้องฝึกนิดนึงแป๊บนึงเดี๋ยวลองติดอีกข้างดูก่อนนะมันก็ไม่ได้ง่ายดี ใส่ข้างหนึ่งได้แล้วอีกข้างจะใส่ได้ไหมนี่ มันจะได้หรือเปล่านะข้างนี้ แต่เมื่อกี้ข้างนั้นแบบง่ายมากเลย ไม่ได้ ติดแล้วติดกันเอง
แล้วก็มองตา
เกือบได้มันผิดนะนี่ใส่ผิด 2 3นี่แหละข้างนี้แหละได้ เอ้ย เฮ้ยได้แล้ว สวยมากแล้วแบบถูกด้วยไม่ถึง100อ่ะสวย ลองดูลองดูใครอยากลองเล่นกดได้เลยจ้าที่ตะกร้านะปักหมุดไว้ให้แล้วค่ะ